Arena Server Global ใกล้ตัด เรามาลองลุยดูซิว่าตรงนี้มันมีเจ้าที่หรือเปล่านะ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยนะครับวันนี้ต้อนรับสู่รายการ Two Noobs Summoners Cast นะครับ ก็คอนเทนต์แบบนี้ หนึ่ง ปีอาจจะมีสักหนนะครับสำหรับการไต่ Arena นะในเซิร์ฟเวอร์ global นะครับพอดีว่าสำหรับตัว Arena ก็มีอัปเดตที่สำคัญด้วย แล้วก็พอดีว่ารอบนี้ก็ลองไต่แล้วแล้วก็เราก็เล่นดูนะครับ ก็เลย ส่วนตัวต้องบอกก่อนว่าช่องเราเนี่ยก็เป็นช่องหนึ่งที่ Arena ไม่ได้เรื่องเลยนะครับ แต่ว่าก็วันนี้ก็ไต่มาละก็เลยจะมาเล่าให้ฟังมาให้ดูกันว่าของ global เนี่ยเขาแข่งขันกันเป็นยังไงนะครับ แล้วก็แบบทีมที่ใช้เป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ก็อันนี้เป็นทีมกันบ้าน Arena ของผมนะครับ ก็บอกได้เลยว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่นักหรอกก็ส่วนใหญ่ถ้าเป็นทีมกันบ้านก็อยากจะแนะนำแนะนำได้ดีไหมนะ แต่ว่าก็เราก็เล่นมาอย่างเงี้ย แต่ว่าก็มันก็อาจจะมีอีกหลายจุดที่ยังต้องพัฒนาเพิ่มนะครับ ก็อ่า monster แต่ละตัวเนี่ยก็อันนี้คือเน้นแบบเน้นพวก อาร์ เอ็น จี เน้นพวกแบบการแท้งแล้วก็ทำให้การวางตัวของ monster เนี่ยมันทำให้แบบมันรู้สึกว่าพอมันเข้ามาตรงนี้แล้วมันจะเสียเวลามากอะไรประมาณนี้นะครับ <laughs> ก็อันนี้ก็คืออ่าบ้านที่ตั้งไว้ แต่ต้องบอกก่อนว่าพอแต่งไต่ขึ้นไปสูงๆเนี่ยก็จะค่อนข้างจะแตกบ่อยอยู่เหมือนกันนะครับผม อ่าก็สำหรับ leader skill ที่แนะนำเพื่อนๆก็จะมีแบบอ่าอย่างเช่นบางตัวที่มันแบบมันดูน่ารำคาญอย่าง How Pass อย่างเงี้ยหรือว่าแบบพวกอ่า เอ็มไบซันธาตุไฟอย่างงี้ก็ถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่น่าจะพอเอาไว้กันบ้านนะครับได้อ่าของอ่าสำหรับของ global นะครับก็จะจบในอีก ยี่สิบสาม นาทีนี้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยสำหรับตัว Arena นะครับก็เตรียมปีกของเพื่อนๆให้ให้ให้พร้อมในการสู้รบในแต่ละครั้งนะครับเนี่ยผมก็มีทีมที่ผมเอาไว้ใช้ อันนี้ก็จะเป็นทีมที่เอาไว้ทะลวงนะครับ เป็นทีมทะลวงฟันนะฮะ ก็จะ มีหน้าตาประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็จะแบบเอ้ยค่อยๆเจาะทีละตัวอะไรแบบนี้เนาะอ่าเท่าที่แบบเราลุยไหวนะ อันนี้ก็ค่อยๆไปนะฮะช้าๆช้าหน่อยแต่ชัวร์อะไรอย่างงี้นะก็ค่อยๆเจาะค่อยๆไปนะครับ ปุ๊บอ่าได้ อี เอ็กซ์ ทีหนึ่งนะครับอ่าก็ค่อยค่อยๆเจาะเจาะจากนี้ก่อนก็ได้นะ ปืด <laughs> อันนี้โชคดีว่า Oracle แสงไม่ยอมใช้ท่าสามนะ เนี่ยมันก็จะมีเรื่องเกี่ยวกับ อาร์ เอ็น จี เรื่องเกี่ยวกับอะไรมาเกี่ยวข้องด้วยนะ ยิ่งเป็นอ่าโหมดที่เป็นอ่าตัว Arena อย่างเงี้ยครับ มันก็จะมีความ อาร์ เอ็น จี มีผลค่อนข้างมากด้วยในระดับหนึ่งนะครับ ก็ ไม่ต้องตกใจถ้าแบบเอ้ยฝั่งฝั่งนู้นติด อี เอ็กซ์ บ่อย ฝั่งนี้ติด อี เอ็กซ์ บ่อยอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่ามันได้มีการจำกัด limit เรื่องของการติด อี เอ็กซ์ หรืออ่าการติด turn ต่างๆนะสำหรับโหมดนี้นะครับ ก็ ไม่เป็นไรนะครับ เนี่ยเราก็จะมีแบบท่า heal นะ Dark Twister อะไร Dark Twister นี่ก็เป็นท่าช่วย heal ในทีมนะครับ เนี่ยเขาว่าเวลาที่เขากันบ้านก็จะกันกันแบบแน่นๆไปเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ใช้เวลาในการตีค่อนข้างนานอะไรประมาณนี้ ผมก็อ่ะค่อยๆตี ค่อยๆตี ค่อยๆขยับ ค่อยๆขยื่นอะไรแบบนี้นะครับ ปึ๊บ นี่ นี่ครับ แล้วก็นี่ออราเคิลแสงก็ใส่อ่าโล่ให้ทีมอะไรแบบนี้นะครับ เนี่ยแล้วก็ค่อยๆแบบว่าเก็บศัตรูไปทีละนิดละหน่อยประมาณนี้นะครับ เนี่ยก็ปุ๊บทำการอ่าลบ อ่าทำทำการลดเลือดฮาวปาสนะ แล้วก็เนี่ยครับค่อยๆเจาะละนั่นนี่ ค่อยๆเจาะแบบตึ๊ดๆๆทีละนิดทีละหน่อยอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ฝั่งเราก็จะมี heal ที่เหลือเฟือเลยสำหรับทีมนี้นะ แล้วก็ผมก็จะมีทีมลุกด้วย ก็ตอนช่วงตัดเนี่ยต้องตีด้วยความระมัดระวังมากเป็นพิเศษสักนิดนึงนะครับ อ่าตึ๊บดึงมาได้ไหมดึงไม่ได้เลสเยอะด้วยนะ เนี่ยแล้วก็แบบค่อยๆเจาะเข้าไปนะครับตึ๊บทันไหมเนี่ย โอ้โหโอ้โหฟีนิกซ์แน่นๆ <laughs> ฟีนิกซ์แน่นๆนะฮะ อ่า โดดเลยไหมหรือว่าท่าสองก่อนแล้วกันเนาะเติบเติบเติบอ่ะแล้วก็ เจาะเอาแล้วเดี๋ยวเราก็เนี่ยครับเราก็ค่อยๆแบบทำให้ เอช พี เขาเหลือสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะแล้วเราก็สบายละตึ๊บอ่ะ buff นิดนึง อ่ะค่อยๆเจาะนะครับเอาให้เหลือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อ่าแล้วก็เอาแพนด้ากระโดดดึงเข้าไปอันนี้แต่อันนี้ไม่น่าตายนะ ตึ๊บตึ๊บตึ๊บอ่า โดด เอช พี สิ โครมฟรุชา ก็จะโดดทีนึงแล้วลองลบดูนะครับถ้าลบติดก็ดีนะ ลบไม่ติดนะโอเคเข้า turn เขาเรียบร้อยนะครับเราก็เข้าได้ละอ่านี่จบไปหนึ่งบ้านนะครับเห็นไหมกว่าจะผ่านแต่ละบ้านเนี่ยมันใช้เวลาเยอะเหลือเกิน <laughs> สำหรับการตี arena ในแต่ละอันนะเนี่ยแล้วต้องบอกก่อนเลยว่าโอ้โหมันก็ไม่ได้ง่ายด้วยนะครับอ่าอันนี้เดี๋ยวเรามาดูทีมลุกกันบ้างนะทีมลุกก็จะมีนะครับผมก็จะเล่นแบบเป็นเรจอ่า อ่าตัวไฟลิคิงลมนะครับอันนี้โพล่าพยายามทำเร็วสุดได้ได้เท่านี้นะ อ่าแล้วก็เอาที่ stat พอไปได้นะครับอ่าอันนี้มีมังกรมืดด้วยมังกรมืดเป็นตัวแบบทำลายเกมขั้นสูงนะครับ <laughs> ทำลายเกมแบบถล่มทลายนะอ่ามาเอ๊บทางฝั่งนู้นล่มสวิปมาก่อนนะครับเร่ง attack bar ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ เฮ้ย stun ด้วยเนี่ยโอ้โหเร็วเร็วมากโอ้ no แย่ละดีเนี่ยได้ ได้สวนบ้างโอ้โหมาต่อนู้นอีกคิเมล่าโอ้โอ้โอ้ไม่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  อ่ะโอเคอันนี้เรียบร้อยตายนะฮะ ตายคาที่ โอ้ยอุตส่าห์สั่งสม buff มาให้ตายเถอะมางั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มจาก เอนโนมัสกันตรงนี้บ้างนะอย่างเอนโนมัสอย่างเงี้ยต้องเข้าได้ทีมแบบเนี้ยเข้าได้ทีมแบบที่แบบเราก็นั่งจะชัวร์นะครับ อืมกิ้งก่องผ่านไปเนี้ย ได้ buff มาแล้วนะปึ๊กอ่าฝั่งมันมาก่อนนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไอ้เจ้าตัวนกแก้วแสงก่อนก็ได้นะ ลบก่อน ลบปึ๊กอืม แล้วก็อืมเดี๋ยวค่อยๆดูดก่อนก็ได้นะค่อยๆค่อยๆนะครับค่อยๆเล่นใจเย็น โอ้โหแบบตอนช่วงตัดนี่ความยากนี่มันขึ้นมาแบบทวีคูณเลยนะ ปึ๊บมาแล้วนะครับนี่ชุบชีวิตนะ แล้วก็ทำให้นกแก้วแสงเนี่ยจะตายยากไปด้วยนะครับ อ่าล้างปุ๊บรักษาขึ้นมา ต่างคนต่างเล่นตั้งรับ <laughs> ต่างคนต่างเล่นตั้งรับกันหมดนะอ่าโดดใครดี โดดนกแก้วแสงนี่แหละอ่าค่อยๆเจาะไปนะครับ ใช้เวลาเยอะหน่อยอ่าใช้เวลาเยอะหน่อยเติบเติบเติบอ่าลบได้ตัวหนึ่ง ปึ๊บอ่านกแก้วเวลานกแก้วแสงเวลาที่แบบอ่าติด cooldown อยู่ก็จะตายก็นั่งยากด้วยนะ อ่าเราดูดมาก่อนชึบสองหมื่นเก้านะครับ เอานี้ยิงตัดไปต่อเลย ปึ๊ก โดน silence คืน โอ้เขายากจัดนะเนี่ยอ๋อแต่ละคนแต่ละคนโอ้โหอืมปั่นเข้ามา ปึ๊ก ปึ๊ก อ่าดูดเลือดพรวดเนี่ยก็ อ่าใครที่มีเจ้าตัว อ่าโบเวิร์กนะครับก็ โบเวิร์กนี่ใช้ดีมากเลยนะ <laughs> โบเวิร์กนี่เรียกได้ว่าเป็นพี่ที่ฝากผีฝากไข้ในยาม อ่าในยาม arena ในยามใดก็ตามที่แบบว่าต้องอยู่ในเกมยาวๆอย่างเงี้ยโอ้โหโบเวิร์กนี่คือที่สุดแล้วนะ อืมเราก็ต้อง พึ่งพาโบเวิร์ก อืม โบเวิร์กจ๋าช่วยพี่ด้วยอืมชวบเนี่ยแล้วทีมพวกนี้เนี่ยคือแบบไม่ใช่ว่าเอาทีมศาสตร์มาเล่นแล้วจะเล่นได้นะเล่นไม่ <laughs> ศาสตร์ไม่ค่อยเข้าด้วยนะครับบางทีนะ อืมมาทีนี้ก็สบายแล้วละเราค่อยๆเจาะไปนะครับอันนี้จะเป็นทีมที่ใช้เวลาหน่อยนะก็ จะ อ่าเรียกได้ว่าใช้ปีกอย่างคุ้มค่าไหมก็ไม่เชิงเพราะว่าจริงๆการใช้ปีกอย่างอย่างอย่างคุ้มค่าก็ต้องแบบว่า win rate เยอะอะไรอะไรอย่างงี้ใช่ไหมอันนี้แบบว่าอ่าก็ win rate ก็ถือว่าพอใช้ได้อ่าแต่ว่า <laughs> ใช้เวลาค่อนข้างเยอะนะครับเวลาช่วงห้านาทีสุดท้ายหรืออะไรแบบนี้ก็จะตีไม่ค่อยทันชาวบ้านเขานะ จึ๊บเนี่ยอ๋อโอ้ยโอ้ยโอ้ย อี เอ็กซ์ กันกันสนั่นเลยนะแล้ววันนี้มันติด อี เอ็กซ์ ได้ สามสี่ ทีด้วยนะไม่ต้องตกใจเลยนะสำหรับอ่าตัวคอนเทนต์ที่เป็น Arena นะครับ ปั่นปุ๊บโครม โอเคยังไงต่อเจาะไหมเจาะเลยแล้วกันอ่ะตึบตึบตึบโอ้โหติดคลีแบบนี้ ติดคลีนี่ไม่ค่อยดีนะ <laughs> ตึบตึบตึบมามา อ่ะโดดเลยก็ได้นะครับอันนี้ต้องโดดละปึ๊บพับเหลือน้อยเหลือมากอะไรก็ ต้องใช้แล้วนะครับของมันต้อง อืม ที่เหลือก็รอ cooldown ของ Oracle อะไรอย่างเงี้ยนะอ่าแล้วก็ นี่ครับก็ใช้ Dark Twister เข้าไปปึ๊บ heal นะ เจาะได้แล้วครับตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดอ่ะวายิงมาปึ้ง อี เอ็กซ์ อืมสองทีนะครับ เราก็อ่ะใส่โล่ไว้ก่อน ลองเล่นทีมนี้นะครับทีมนี้ก็ ค่อนข้าง safe อืม safe แต่ใช้เวลาหน่อยใช้ใช้ความอดทนนะ <laughs> ใช้ความอดทนด้วยนะอ่ามาเจาะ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 ปึ๊กตึบโอเคเจาะเข้าไป ตึ๊บ ยิง อืมเจาะเข้าไปนะครับเดี๋ยวดูว่าเราจะจบได้แรงไหนได้นะรอบนี้ ปึ๊บ อืมฟ้าผ่านิดนึงนะครับเจาะ อือ เข้ายากเหลือเกิน กระโดดได้ตอนจบนะครับปึ๊บรัก <laughs> กว่าจะจบ โอ้ยแต่ดาบ ถ้าเทียบกับไอ้ตอนจังหวะที่เราโดนตีร่วงไปเนี่ยน่าจะหนักหนากว่านี้นะ อ่า เรามาเจอคนนี้อีกแล้วอ่ะ คนนี้เอาไงดี อันนี้มันกับเขาจะเริ่มลบก่อนเลยนะ เขาจะเริ่มลบก่อนแล้วเขาก็ซัดเราใช่ไหม อ่า เอาทีมไหนลุกดีทีมนี้เหรอ ทีมนี้เป็นไงนะ ขอแอบดูก่อนนะว่า เอ ที บี พอไหม อ่ะ อันนี้น่าจะพอได้นะ เอาจินแสงมาเล่นด้วยนะ <laughs> ใช้ของแพงทุกอย่างเท่าที่มีเลยนะเนี่ย ปั๊บ อ่า มาโพล่าได้เปิดก่อนนะครับ ปึ้งซุ่ม โอเค เราสามารถเนี่ยฮะ เอา Grace of Oblivion ใส่เข้าไปก่อน ป๊บ โอเค แล้วก็เอาพายุพระอาทิตย์ อิทธิฤทธิ์โพไซดอนน้ำ โครม โอเค ลด Attack Bar ได้ จะ save แล้ว อันนี้ถือว่าเป็นทีมศาสตร์ แต่ว่าก็ค่อนข้างจะลำบากมากในระดับหนึ่งอยู่เหมือนกันนะเนี่ย <laughs> หยุดนี่ก่อน หยุดไม่ได้อีก เอาไซเลนไปกินเพื่อน โครม ได้ไหม อ่า เดี๋ยวเราจัดการกับเสือก่อนก็ได้นะครับ อันนี้น่าจะแสบสุดนะ ตายซะ อึช แล้วก็จัดการกับน้องล่มซะ อืม ได้ข่าวว่าเรานี่ตัวแสบสุดใช่ไหม ล่มแสงเนี่ย ลอล่าเนี่ยฮะ โอเค ไปต่อนะครับ อือ เราอยู่ในช่วง safe zone แล้ว มา อึด อ่า เอาไอ้นี่ต่อเพื่อความ <laughs> ทำการใส่ Oblivion ต่อเพื่อความชัวร์ เออ คือ แน่นๆนะฮะ เอาท่าสามใส่ไปแล้วนะ เพราะท่าสามนี่ก็ถือว่าเป็นท่าที่ลุ้นและฝากผีฝากไข้ได้ระดับหนึ่งมา โอเค let's go ทันไหมเนี่ย เนี่ยครับ แล้วเราก็ต้องค่อยๆเลือกแล้วนะ เนี่ย อยู่แปดร้อยเก้าใช่ไหมฮะต้องค่อยๆเลือกว่าแบบ เฮ้ย เราจะเล่นทีมอะไรต่อใช่ไหม อ่า อันนี้ก็น่าจะพอได้นะ อ่ะ ทีมนี้ต่อนะครับ ทีมนี้ก็ไปทำ Oblivion ทำ Grace อะไรอย่างเงี้ย จริงๆใช้ทีมแรกก็ได้ แต่ทีมแรกเหมือนกันมันก็จะใช้เวลาเยอะหน่อยเหมือนกันนะ อ่ะ มาลุ้นนะครับ ถ้าเกิดว่ามีตัวสำคัญไม่ติด Oblivion เนี่ยก็จะเหนื่อยหน่อยนะ อ่า อย่างเช่นอันนี้วาวานาไม่ติด Oblivion ก็จะเหนื่อยมากอยู่ทีเดียวนะครับ ปึ๊บ อ่ะ มา โอเค พายุ อืด สู้ๆ โอเค มา ยังไงต่อดี อ่า หยุดวาไว้ก่อนไหม อ่า วาโดน โดนวาโดนคลิปนะครับ เนี่ย ปื๊ด ทรึบ ก็ค่อยๆไถไปทีละนิดนะครับ ไม่ต้องรีบร้อน จังหวะเป็นของเรา เป็นของเราไหมเนี่ย โอ้ย จังหวะเป็นของเราจริงเหรอ ไม่เหมือนที่คุยกันไว้เลยอ่ะ อืม จัดการแบบนี้ก่อนนะฮะ เออ เจาะเข้าไป เนี่ย ก็เจ้าตัววินดี้ก็จะไม่ติดเกราะแตกด้วย อันตรายอยู่นะครับ ต้องจัดการกับวินดี้ก่อน เพราะว่าวินดี้ก็ทั้ง ส่วนใหญ่ก็จะเล่นทั้งแทงทั้งเคาน์เตอร์นะ จากที่เจอมานะ ใน RTA ก็มาเล่น ช่วงนี้ก็ น่าจะเป็นช่วงฤดูวินดี้นะ คนก็ชอบเล่นวินดี้กันเยอะนะครับ โอเคมาทำการลง Oblivion ต่อเลยนะครับ ปึ๊บ ปรึ๊ดโอ้ งดงามนะ เอฟเฟกต์ตะการตา <laughs> เอฟเฟกต์ตะการตาเหลือเกิน อ่ะ ปึ๊บ เดี๋ยวนะ เมื่อ เมื่อตะกี้คือวาน้ำมัน วาน้ำมันทำ มันทำเราเพิ่ม cooldown ใช่ไหมเนี่ย ตายไปเลย โอเค ไม่เป็นไรนะ เอาใหม่นะ เอ๊บ นะ อายุ รุม โอเค ส่ง slow ไปให้ไหม ส่งไม่ต้องส่ง slow ให้ก็ได้ครับ เอาท่าสามไปก่อนปื๊ดอ่ะ ทำการกวาดไปก่อนนะครับ ค่อยๆ แล้วเดี๋ยวพอติด Oblivion เราก็น่าจะพอเล่นได้แล้วนะ ตึ๊บ อ่า มานะครับ แล้วก็ เอาท่าหนึ่งยิงโป้งเข้าไป Oblivion ก่อนนะ เนี่ยก็คือแบบเราต้องระวังด้วยเพราะว่าคือสุดท้ายแล้วมันก็จะกลับไปอยู่ที่ทีมรับใช่ไหมครับ คือถ้าเกิดว่าทีมรับเราไม่แน่นพอแต้มก็จะไหลรืดรืดรืด <laughs> ซึ่งผมก็ว่ามันก็น่าจะไหลนะ แต่ว่าเดี๋ยววันนี้เราลองดูก่อนว่าในการเก็บรอบนี้เราพอจะไปถึงดาวมิ้นได้เหมือนชาวบ้านกันไหมนะ อ่า นี่ดาวมิ้นสองนะครับ ดาวมิ้นสองอ่า อันนี้เนี่ย อืม เอาไงดี ลองเอาศาสตร์ดูบ้างไหมอ่าเดี๋ยวเราลองเล่นศาสตร์ดูบ้างก็ได้นะ ว่าจะพอหรือเปล่านะครับ เนี่ยเราก็จะเร็วปุ๊บ แต่อันนี้ให้เดานะ ผมเดาว่า ออราเคิลไฟน่าจะแทงมากอยู่นะ เนี่ยเดี๋ยวลองยิงดูนะครับ ปึ้ง โครม โอเค ชุบไม่ได้ เอ๊ะรอดไหม <laughs> รอด อือ เหมือนจะรอดไปหนึ่งอ่า โอเค รอดอยู่ รอดอยู่นะครับ แล้วก็โชคดีด้วยว่าไอ้เจ้าตัว อ่า อ่า Holy Berry ธาตุมืดเนี่ย มันไม่ใช้ท่าสามใส่เรานะ เรารอดตายไป อ่ะ มา โอเค ดาบไม่พอ เติมได้จ้ะ มา โอเค เรามีทรัพยากรที่มากพอ อ่ะ อันนี้ยังไงดี อันนี้น่าจะพอ อ่า ใช้ทีมพับสนามบุกได้นะ buff ของตัว Arena เองก็มีความสำคัญนะครับ อ่า มีความสำคัญมากเลยทีเดียว ก็คือแบบพอเราชนะ stack ติดกันสิบทีอย่างเงี้ย โอ้ buff ตรงนี้นี่ อ๋อ เดี๋ยวนะ เฮ้ย ทำไมลิงมันขึ้นมาแซงได้เบอร์นี้เลยเหรอ โอ้โห เรียบร้อย โดนเข้าไป ทีเด็ดแล้วแบบนี้แหละ <laughs> ผมมี replay ไหมเนี่ย เฮ้ย ทำไมลิงเร็วจัง โดนลิงขั้นนะ อืม โอ้โห แต้มที่เก็บมาไหลเปลือดเอาใหม่ เอาใหม่ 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 นะครับ เดี๋ยวรอบนี้ไป safe บ้าง อ่ะ เดี๋ยวรอบนี้ไป safe บ้าง โห ลิงเร็วมากนะ เมื่อกี้ลิงกระโดดมาตับเลยเมื่อกี้นะครับ เนี่ย ลิงมาตับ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  ซึ่งจริงแบบลิงน่าจะยิงท่าสามนะเมื่อกี้ ตึบ โอเค ใจเย็นนะ ใจเย็น ค่อยๆครับ ค่อยๆ ตอนนี้ทุกแต้มมีความหมาย อ่ะ ค่อยๆเล่น จงค่อยๆเล่นไปทีละนิด เจ้าทูนูบน้อย อืม โอเค ตึ๊บ save ไหม กวาดไปก่อนนะ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดนะ ลบของลิงได้ อ่ะ ค่อยๆเข้านะครับ อ่ะ ใส่ slow ไปก่อน ปื๊ด นะ ลบตัวไหนได้ อ่ะ ลบได้เกือบหมดทุกตัวนะ ถือว่าดีนะครับ อ่ะ จัดการวาไฟก่อนสิ เนี่ย ก็ rune แต่ละคนก็ไม่ธรรมดานะ แน่นเปรี้ยกันทุกคนนะฮะ อือ อ่า โอเค เราก็ค่อยๆ อ่ะ ค่อยๆเล่นนะครับ โอเค ยังไงต่อลิงไหม ลิงนี่ไม่น่าตายนะ ดูทรงแล้ว ลิงนี่น่าจะได้รับการคุ้มครอง อ่ะ ยังไงเราตีไปก่อน ตึ๊บ พรวด stun นี้แบบมีผลเยอะเลยนะ จึ๊บ โอเค ปืด โอเค มานู่นแล้วนะฮะ ใส่ buff attack ได้ไหม แต่อันนี้จะทีมนี้จะค่อนข้างชัวร์กว่าเนาะ อ่า ทำการขโมย buff โอเค จะโดดไหม โดดก็ได้นะ ปึ้ง โครม เข้าไปนะฮะ อ่า ปั่นเลย ปวด ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด อืมใส่โล่ก่อนนะ อันนี้ก็ใช้ อาร์ เอ็น จี ช่วยนะครับ ถ้าฝีมือเราไม่มี อาร์ เอ็น จี ช่วยได้นะ ปึ๊บ กระโดด ตึ้ม เนี่ยต้องมีตัวลบไว้ตัวหนึ่งนะ ดึงมา ปึ๊บ แต่อันนี้ไม่น่ามีปัญหาอะไรนะครับ ช้าหน่อยแต่ชัวร์นะครับ แล้วก็อ่ะค่อยๆลบนะครับ ปึ๊บแหม ตอนนี้คิดว่าแล้วแบบยิ่งพอเป็นช่วงแบบอันนี้เหลือสิบนาทีสุดท้ายแล้วนะต้องบอกได้เลยว่าพอสิบนาทีสุดท้ายเนี่ยมันจะเป็นช่วงเวลาที่แบบว่าอ่า อ่าการคนที่เขาอยู่ใน rank เดิมๆอย่างเงี้ยแล้วก็แบบกิลต่างๆที่แบบว่าอยู่ใน rank บนๆเนี่ยเขาก็จะเริ่มแบบซัดกันอย่างจริงจังแล้วนะครับถ้าเกิดว่าบางทีเขาเขาก็จะมีลักษณะของการแบบอ่ารีนะครับมีการรีเพื่อที่จะ อ่าเพื่อที่จะให้ อ่า monster แบบคล้ายๆกับว่าทีมทีมตั้งรับอะที่แบบมันสามารถที่จะทะลุได้ง่ายอย่างทีมผมเนี่ยนะครับมาจัดการอะไรอย่างเงี้ยนะ ปึ๊บอึชอึชฮาวพาสอย่านะโอเคทีมนี้ดูซิได้ไหม ปึ้ง แต่อันนี้ไม่แน่ใจจะติดฮาวพาสไหมนะอ่ายิงไปก่อนนะครับแต่อย่างน้อยอ่าตัว Attack Bar ของ How Pass เนี่ย น่าจะหมดพอดีนะ ปึ๊บปึ๊บ โอเคเป็นไปตามคาดได้อยู่นะนี่โอเคไปต่อนะครับ อันนี้ประหยัดเวลาไปได้หน่อยหนึ่งถ้าเราสามารถใช้ทีมคลิปเข้าได้ต้องค่อยๆเลือกนะครับตอนนี้อยู่ที่สามดาวมิลละ ทีมนี้ก็อันตรายอยู่เหมือนกันนะเข้ามาเร็วมากเลยนะ เดี๋ยวลองอันนี้ดูนะครับอันนี้ต้องลุ้นอันนี้ต้องลุ้น อาร์ เอ็น จี เอาก็คือว่าถ้าเกิดว่าติดเกราะแตกเยอะเนี่ยก็จะง่ายหน่อยนะ เนี่ยลบได้นะปุ๊บโอเค อ่ะเราเกราะแตกกี่อันอ๋อตัวเดียว <laughs> เนี่ยแหละที่บอกว่า อาร์ เอ็น จี มีผลค่อนข้างเยอะนะครับอ่านี่ก็ได้ฮิวได้อะไรไปก่อนนะ ปึ๊บ เนี่ยตรงนี้ต้องลุ้นละต้องรอวนนะครับปึ๊บอืม ปึ๊บต่ำยิงเข้าไปก่อน ตึ๊บโอเค ฝั่งนกก็จะยังมีฮิวอยู่ด้วยนะของนกแก้วนะครับ เนี่ยนกแก้วจะมีฮิวอยู่ปึ๊บ อืมไหวไหมเนี่ยพอไหวมั้งฝั่งนู้นน่าจะถ้าจัดการนกแก้วได้ก็น่าจะพอไหวละนะครับ ปึ๊บโอเค เราก็เอาพายุซัดไปก่อนปึ๊บตึมโอเคแล้วก็ยิงท่าสองนะครับ จริงๆเพิ่ม cooldown ก็ดีนะอ่าเพิ่ม cooldown ก่อนละกันไม่ติดนะโอเค แล้วเราก็จะลด attack bar ของนกแก้วก่อนโอ้ใช้ฮิวพอดีด้วยนะ ทุกอย่างพอดีเดะเลยอ่ะมาไม่เป็นไรเราลุกต่อนะครับ อืมโอเคได้ละ แบบนี้น่าจะไม่มีปัญหาแล้วนะครับเนี่ย ปึ๊ก อืมโอเคเข้าไปเลยเข้าไปเลยไม่ต้องไม่ต้องยำเกรงนะครับระเบิดตุ้ม โอเคไปต่อนะฮะ เหลืออีกเจ็ดนาทีนะครับวันนี้ปึ๊บอ่ะหกสี่ โอ้โหเราโดนเราโดนตีกระเด็นกลับลงมาด้วยนะอันนี้ ไปไปต่อนะครับ จึ๊บอ่าโอเคอันนี้เราได้ก่อนน่าจะไหวไหมนะอ่าลองดูนะครับมังกรมืดเนี่ยก็แบบโอ้โหใช้ได้จนคุ้มค่าเหลือเกินนะมา มังกรมืดยิงตุ้มไม่ตายด้วยอ่ะตกเสือนะครับ นี่ได้ต่อนะยิงตุ้ม อุ้ยเสือมา อือ อ่า รอดไป อืม ฮึบ <laughs> ยากเย็นเหลือเกิน โอ้ ตื่นเต้นตื่นเต้นนะ อ่า มาสามดาวมิ้น เราจะได้หรือไม่ เราจะได้สามดาวมิ้นหรือไม่นะ อ่า หรือเราจะไปติดฮาวปาสติดอะไรว่าไปนะ เนี่ยครับ ทุกคนก็มาแบบโอ้โห rune เต็มกันทั้งนั้นเลยนะ อึ๊บ โอเค ไป let's go ตุ้ม อ่า ตกเสือไปตัวหนึ่งนะ แต่ฮาวปาสนี่จะ กลับมาแล้วนะฮะ คุณพรีอือ ตึบตึบตึบโอ้โห โดดเลือดได้พอดิบพอดีเลย อึ๊บ ตอนนี้ต้องรอนะ ตึม อึ๊บ ตายละ ต้องเหลือกดในจังหวะที่พอดีด้วย อันนี้เรียกคำนวณพลาดนะ งานงอกแล้วฮะ แบบนี้ อ๋อ ไม่ ฮอปัส แก อืม ดูดไป ตึบตึบตายไปหนึ่ง อ่ะ เดี๋ยวอันนี้จะต้องใส่ buff attack ไปก่อนนะครับ โอเค อ่า จริงๆใช้ skill สองไปเลยก็ได้ปะ อ่ะ พัดไปเลยนะ ปึ้ง โครม โอเค แล้วก็ อ่า ต้องกันท่าดูดไปก่อนนะครับ หัวล่ากด หัวล่ากด หัวล่ากดท่าสาม เฮ้ย ยอด รอดแล้วนี่ ใช่ไหม รอดแล้วดิ อ่า รอดละ รอดละ อือ ห้ามกดท่าสาม โอเค พอดีนะครับ เหลืออีกหกนาทีนะครับ แล้วก็คิดว่าเราน่าจะโดนใครตีไปด้วยไหม อ่า โอเค สามมิลละนะครับ ดาว สามดาวมิลละ บัฟห้า เรามีอยู่หนึ่งวินที่เราต้องเก็บ แต่เราไม่แน่ใจเราจะเก็บไหวไหมนะ งั้นใช้ทีมนี้แล้วกัน อ่า งั้นใช้ทีมนี้แล้วกัน ถ้าไม่แน่ใจก็เอานี่เข้านะครับ มาดูซิ เราได้ไหม ปึ๊บ อืม ได้ก่อนนะครับ แล้วก็รวด เอ้ย ทำการปิดผนึกเสีย ทันไหม แรงได โอ้ไม่ <laughs> เกือบไปแล้ว เกือบไปแล้ว ดาโค บอลไฟ บอลไฟมันจะ มันจ้องจะเล่นคุณ อืม แย่แล้ว แต่รอบนี้รู้สึกว่าจะไม่ค่อยเป็นใจ เพราะว่าเจ้าตัวโทเทมก็รออยู่เหมือนกันใช่ไหม แต่เดี๋ยวโทเทมหลับแป๊บนึงได้หรือเปล่า โอเค หลับได้นะครับ โอ้ เกือบไปแล้วนะ เร็ว เกือบจะโดนฮาวปาสจ้องจะเล่นคุณซะแล้ว เอ้ย ไม่ใช่ฮาวปาส ดาโคจ้องจะเล่นคุณนะ อ่า โอเค นี่เรียบร้อยนะฮะ น่าจะพอไหวแล้วล่ะ อ่ะ ไป เรามีเวลาอยู่อีกห้านาทีนะครับผมกับ อืม การตี arena แบบที่เราก็ไม่รู้ว่ามันจะได้ rank อะไรนะ ถือว่า อ่า ตึงอยู่เหมือนกัน สี่นาทีสุดท้ายเนี่ยจะเป็นช่วงที่แบบว่าวัดอะไรหลายๆอย่างเลยนะครับ แบบทั้งแบบ เอ้ย ทั้ง อ่า ทั้งใน อ่า ความพลังความสมัครสมานสามัคคีของกิลด์ด้วยอะไรด้วยนะ ปึ๊บ อ่ะลด เอ ที บี ก่อนนะครับ ถ้าลดได้จะง่ายหน่อย ฮึบ โอเค เจาะ เจาะสิเพื่อน หลับก่อนไหม อ่ะ หลับอึช <laughs> หลับไปทำไมเนี่ย อือ ฮึบ โอเค ดีไม่ อี เอ็กซ์ นะ อืม อืม ดีไม่ X รอดไป โอเค เราได้บัฟเพิ่มขึ้นมานะครับ แต่ว่าเหมือนเราจะโดนตีด้วย อ่ะ อยู่ที่หนึ่งแดงแล้วนะ เอาไงต่อดีกับหนึ่งแดง จังหวะนี้คือแบบห้ามพลาดแล้วเนี่ย อันนี้คือแบบว่า เป็นช่วงเวลาที่ ถ้าเราพลาดขึ้นมานี่คือจะลำบากมากเลยนะ ฮึบ โอ้โห มาก่อนเมกาสึนามิ แต่น่าจะพอไหวนะ เพราะว่าเนี่ยคือต่อให้เป็นเมกาสึนามิก็ตามใช่ไหม attack bar ฝั่งนู้นจะวิ่งตามไม่ทันกันนะครับ เนี่ยก็ปุ๊บ อ่าทำการ อ่า ใส่มนตอกยาก่อนนะ อ่า ใส่มนตอกยาเข้าไปก่อน ชุบ โหดีไม่ดีไม่ใช่ stun <laughs> ถ้าเป็น stun นี่อาจจะลำบากได้นะครับ อ่ะ มาเล่นการันตี crit ไป แล้วเราก็ค่อยๆเข้านะครับ ค่อยๆเข้า ใจเย็น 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 เกมเป็นของเราอยู่นะ ปึ๊บปึ๊บ โอ้แย่ละ อันนี้ติด Oblivion ด้วยนะ โอ้ยตายละ ติด Oblivion นี่ไม่ดีเลยนะ อือ แบะแบะคือตายเลยนะฮะ โอ้โห เออ หนึ่งแดงที่ได้มา อันนี้คือน่าจะไม่รอดละอ่ะ กดออกเลยนะครับ เนี่ยลื่นทีหนึ่งก็ส่งผลกับเกมเยอะมาก อ่ะ ส่งผลเยอะมากนะ อันนี้ก็ตกมาอยู่ที่สามดาวมินแล้วนะฮะ ขึ้นไปอยู่ข้างบนสุด อ่ะ เดี๋ยวเราเปลี่ยนใหม่ เรากลับมาอยู่ข้างบนสุด พอเรากลับมาอยู่ข้างบนสุด เราก็มาเล่นทีมลุกเลยแล้วฮะ อันนี้แบบว่าต้องเน้นทำเวลาละนะครับ จริงๆไม่ควรไปตีทีมล่างเลยนะ เมื่อกี้มันตัดสินใจพลาดมากๆเลยนะครับ อ่ะ ปึ๊บ มา โอเค ติดไปสามนะครับ ตีโครม เฮ้ย เดี๋ยวนะ เมื่อกี้มันเห็นโล่ <laughs> เมื่อกี้มันเห็นโล่เลย มันเห็นโล่ขึ้นมา อื้อ โอเค รอดไปได้นะครับ เราจะจบที่ดาวไหนกันนะอันนี้นะ ฮึบ ปรัก โอเค เราจะเล่นได้อีกสักปีกหนึ่งไหม อืม อีกสักปีกหนึ่งไหมอ่า ขึ้นมาทางนี้หน่อย อันนี้น่าจะโหเร็วมากไหมเนี่ย ดูแล้วเสียวไส้เลย แต่ว่าเรา ค่อยๆดูนะครับ เรามีเวลาสองนาทีเท่านั้น อันนี้ดีกว่า อันนี้ดีกว่า อันนี้ดูน่าจะเซฟกว่านะ ลองดูนะครับ ปึ๊บ โอเค อ่า ไอ้ฮอลัสก็ถือว่ามี มีแก็บอยู่นิดนึงนะ มีช่องอยู่นะครับ เอ้ย กดเลย ตั้ม โอ้โห ไม่ตายด้วย เหนียวหนึบ เหนียวและหนึบจริงๆ โอ้ สองที พายุ ตั้ม โอ้โห ยากเย็นเหมือนกันนะเนี่ย อือ อึก โดดลงมา โครม แล้วเราก็ถล่มด้วย การโจมตีที่รุนแรง และดูเดือด ดูเดือดเลือดพล่าน โอเค อันนี้น่าจะเป็นดาบสุดท้าย ขอดาบสุดท้ายให้ผ่านให้จบพอแล้ว อืม ดาบสุดท้าย ดาบสุดท้าย ดาบสุดท้ายพอแล้ว อืม ผ่านไปได้ เราเหลือเวลาอยู่หนึ่งนาทีสุดท้าย โอ้โห ไม่ทันนะฮะ จบที่สามดาวมินนะ <laughs> จบที่สามดาวมินนะฮะ น่าจะ ตัดพอดีตรงนี้ อ่า ตัดพอดีตรงนี้ที่สามดาวมินไม่ติด top สามร้อยนะครับ แต่ว่าอันนี้ก็ไม่เป็นไรนะ ก็ถือว่าแบบ เอ้ย เราก็ได้ลองมาเล่นนะครับผมไต่ rank สนุกสนุกนะสำหรับใน Arena นะครับ ก็ขอบคุณเพื่อนที่เข้ามารับชมกันนะฮะ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะฮะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ Subscribe นะฮะ เดี๋ยวเจอกันในวิดีโอหน้า วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย